การจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ โดยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน และสร้างเศรษฐกิจของชุมชน โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากสานไผ่ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีต โดยเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญา ในการเลือกสรร และการนำเอาวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ตำบลปากน้ำเป็นชุมชนหนึ่งในอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา มีการสืบทอดการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง คือหมวกกุยเล้ยที่เป็นหัตถกรรมพื้นบ้าน โดยการนำเอาวัสดุจากธรรมชาติในท้องถิ่นมาใช้ประกอบการผลิตที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปี ทั้งวิธีทำ ขั้นตอน และการจำหน่ายหมวกกุยเล้ย
สมัยก่อนน่ะชาวจีนน่ะเขาก็อพยพเข้ามาเมืองไทยแล้วเขาก็เอาวิธีทำหมวกกุเล้ยเนี่ยสอนชาวสวนชาวนาไม่มีอาชีพให้มีอาชีพรายได้เสริมว่างเว้นจากการทำนาหาเลี้ยงครอบครัวสืบทอดต่อต่อกันมาจนถึงลูกหลานถึงปัจจุบันเนี้ยก็มีอาชีพมียังมีรายได้ก็มีพวกเลี้ยงกุ้งแล้วก็ทำนาทำสวนเขาก็ยังใช้กันอยู่หมวกกุเล้ยเนี่ยนอกจากการมาใช้กันแดดกันฝนแล้วอ่ะตอนนี้ใช้เป็นของที่ระลึกด้วยนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวที่ตำบลเราแล้วก็จะซื้อติดไม้ติดมือไปฝากพี่น้องปู่ย่าตายายพ่อแม่ของที่ระลึกได้ ขึ้นฝานอกอีกลูกหนึ่งแล้วจะมาประกบกันกุหมวกจะกุกระดาษก่อนจะเป็นกระดาษข้างในเนี่ยนะใบไผ่จะกุสองชั้นสองชั้นแล้วก็เอามาเข้าขอบเอากระดาษเนี่ยมาถักหัวค้าเนี่ยนี่มาถักหัวแล้วก็มาทาน้ำมัน
หมวกกุยเล้ยของตำบลปากน้ำเคยได้รับรางวัลชนะเลิศผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้านของกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ หมวกกุยเล้ยจึงถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีความน่าสนใจ และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำรายได้ให้กับท้องถิ่น เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ และยังเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมพื้นบ้านที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริง